สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ย.เยว ซาวค์ Channel นะฮะวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาชมระบบเสียงของอาจารย์ต้อมมิวสิกเหมือนเดิมนะฮะอันนี้ EP ที่ 3 แล้วนะฮะ มาฟังเสียงข้างหน้ากันครับท่านผู้ชม
อ่านเสียน้ำตาหลายทีเพราะเขาเริ่มบ่ซื่อ ต่อใจ ห่วงเด้ออยากเจอแต่คงไม่ บอก คือว่าละดอก เรื่องของเขาบอกกล้า ก้าวกาย หากเมื่อได้เขา ที่ไม่ไปมีผู้ใหม่ อยากให้รับรู้ว่าอายยังใส่เบอร์เก่า อยู่เด้อ ขัดเขาว่าหักกะโทษมาเด้อเบอร์เก่าดอกก็ยังใส่คือเก่าน่ะล่ะ3 ปีแล้ว
พอท่านเปลี่ยนซิมตัว
ทางพาเน็ตเขาอยู่ค่ะ เลยว่าท่านจะกล้าเปลี่ยนซิม
โอ้ยโทษติดบ่เนาะเนาะ
สวัสดี200ท่านนะคะ หากเขาเป็นตา อย่าลืมหาทางส่งข่าวแม้เพียงเรื่องถูกเสียความเหงา อย่าเก็บไว้เด้อคนดี แม่นอีหลีอยู่บ่ ข่าวมาว่าถูกแฟนยำดีอายเสียน้ำตาหลายที เพราะเขาเริ่มบ่ซื่อ ต่อใจ ห่วงเด้ออย่าเจอแต่คงไม่ บอก คือว่าละดอก เรื่องของเขาบอกกล้า ก้าวกายหากเมื่อได้เขา ทิมอายไปมี ผู้ใหม่ อยากให้รับรู้ว่าน้องยังใส่ เบอร์เก่า อยู่เด้อ
เบอร์เก่ายังเฝ้ารอครับเวอร์ชันของน้องปิ๋วกับฝากพี่ฝากน้อง นะครับ
ขอบพระคุณนะคะสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะให้กับทีมงานของพวกเขาในเมื่อนี้ นะคะ
น้องคะแนนมาคือสีไห่มาโศกคักแท้มัน
เอา แสดงว่าเราอกหักเลยนี่ แม่อกหักเหรอ โอ้ยเนาะ
อกหักดีก็รักไม่เป็น ครับอกหักเรื่องเล็กอกเล็กใช่เรื่องใหญ่
อกเล็กสัญญกรรมค่ะเพราะนั้นจะไปสีรอด
ครับ เนาะ ไม่ช่วงนี้มันโควิด
โค
สันบ่ท่านใด
วิด นะคะ
สันบ่ท่านใด ครับเอาเจอหน้าค่าตากันเธอแรกแหกหมาน
ค่ะ
ครับดีใจหลายครับ
ดีใจที่กันค่ะหนู
เคยติดตามตั้งแต่อยู่ หลังหม้อนะครับในช่อง YouTube นะครับน้องบิวนะครับว่าอัน
อ๋อขอบคุณนะคะ
นี่ไหม อัน ไอหัวจักเพลงอัน ขึ้นน้ำเปล่าไอเป็นเพลงอีหลาที่แหละ ไอเพราะอะไรบ้างเพลงจินตนา ไอก็ได้เปิดเขาไปหาเพลงอันนี้ไหมนะขัดข้องแนวไหนโย่โย่เนี่ย
ประวัติความเป็นว่าของคำว่าโยน
ขึ้นไหนล่ะ
บ่เมาเฮ็ดบ่ได้อีหลีค่ะหนูนี่
ห้อย
เอาอีหลี
เติม
บ่แม่นหมายถึงว่าคลิปนั้นก่อนสิออกมาเป็นแบบนั้นนี่ก็คือ
ครับ
เพิ่นมาแต่ต่างจังหวัดเป็น FC นะ
ครับ อ๋อ
แต่ว่าซื้อเหล่ามา3กลุ่มมอบนักหลอกไปแล้ว2กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งกินผู้เดียวเท่เหล่ามาพันเกี่ยวว่า
ปา ครับ
ทางนี้ได้ฟิวแล้วก็โย่ใส่แต่กับบ่รู้มันสิดังกว่านี้แล้ว
ครับ พูดถึงมาอันคัดของแนวไหนนี่คนบ่ได้ว่า
ค่ะ
เคลื่อนลำเปล่าดิเพลงซื้อเพลงอย่างก่อน
น้ำตลอดบนกันเปล่า
น้ำอารมณ์บนเขื่อนลำเปล่ามีแต่คนบอกว่าเพลงอันคัดของโย่
ค่ะ พัดของแล้ว
ขายของโย่
อาลังเจียกับตีตนซุ่มมัน ไอโจสักกลินเพิ่นทายรูปโลกเนาะ
ครับ
เจ้าภาพขอเพ่งพัดของแนวไหนแล้วก็ได้ทายลง กูเห็นเพ่งเพิ่นเปลี่ยนบ่คือจังได๋สินี่
โอ้ย ของมาได้คือกันคือถึงรถแท้โย่มานะ โอ้เพลงนี้บ่เพลงโย่นี่บ่ โอ้ยไอ้กันเล่นน้ำปลื้มใจจังโย่คือกันละมาได้กันไอ้ห่างมาเสียนี่
เอา คือว่าสิพาไปเที่ยวทะเลพาไปเที่ยวทะเลเด้
เอาไปเที่ยวทะเลได้จังไหนมันอยู่กลางหน้าไปเที่ยวทะเลได้อยุติ
เอาไอ้อาดอนว่าสิพาไปเที่ยวทะเลเนาะ
นี่ยุติเที่ยวทะเล
เพิ่นชวนเฮามาย้อนว่าเฮาอยากไปเที่ยวทะเลซะแล้ว ก็เลย หัวใจนิสัยบ่ดี
ครับ ขอบคุณสำหรับ เซนุยเอ็นเจคาด้วยนะครับผู้ร่วมสนับสนุนในการไลฟ์วันนี้นะครับเหมือนของบ้านนาค่าย
ขอบคุณนะคะ
เป็นมาผ่านเป็นมาครับเสียงดีครับน้องบิว
ขอบคุณค่ะ
นะครับ <laughs> เป็นมาปูสาขาก็เราหน้าจอ <laughs> แล้วก็เสียงน้องบิวสุดยอดเลยนะครับสุดยอดอีหลีครับผมขอเพลงน้องบิวแน่หัวใจนิสัยก็ดี
ขอบคุณนะคะ
ช่วยละกระ
ครับ
ทะเลไปทะเลไป จะสีอะไร
อ๋อ
ละกระ
คือเป็นอันนั้นเถอะ
อยากเที่ยวทะเล
คือเป็นโรแมนติกเถอะ
ดนตรีริมชายหาด ผ้าดอกมาลำนี่
วันนี้เครื่องรับเปล่าวันนี้นะครับพิจทะเล ครับผม
ริมเลริมเล กันไปหาทะเล
มันเกินนี่เพลงนี้มันเกินบ่ ลองมันเกินมึงดู มันขึ้นมาเลยเอากับดนตรีมาแน่สิเขาเกินในดอกขึ้นทีหนึ่ง ลงศูนย์ได้ไหมเนาะ
เดี๋ยวทุกท่านมันให้โจทย์ยากไปแท้
สายลมบอยยืนคอยอายแม่นบอก
ได้ค่ะอ๋อโอเคเอาจังไห้ค่ะริมเลนะคะริมเล
ฟังไง
นะ มันเด้งออนไลน์ติงโม
ขอบคุณนะคะพี่น้องมาท่านไลฟ์สดนะคะ ส่งดาวนะคะและค่ะมาในบัตรไล่เป็นกำลังใจ ให้กับทีมงานของพวกเขาค่ะถ้าพี่น้อง
เมียน มันเมียนได้จอมเปรียมีแต่นางลาซาดา
มีบนเดซีนะคะในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ นะคะ
ไปปนอแบบเพลดสูงไป ปีไงไปไงปนอดัล ปีใบไงบูนไง
และสายลม
สั่งเอง
องคอยอา
นะ ยังก่อน
ตำพากิจำสั่งกรอย
สายลมบอย
เนี่ย
สายลมบอยยืนค่อยอายให้นังก่อนว่างันอะไรไอ้ฟังบ่ถนัดหูไอ้บ่ดีไม่ดู
มันจะมันดอล
เอาไม่เนาะค่ะเนาะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
และสายลมลอย องคอยอา
อ๋อมาแล้วอ่ะไอ้นี้ยินชันเอาเนี่ยสายลมบอยอมค่อยอาย
เออ ไปแล้วกันไหนด้วย ตั้งแต่เช้าจนสาย
ฟ้ามันมาเปียเหมือนตี
ยืนรอ อาย อยู่ริมเล นี่ เอา คือหัวแค่แท้ ไม่ยืนถ่ายอีกเที่ยงเหรอ
ไปหลังกันเถอะเพื่อนต้องอยู่ตรงนี้
สุดยอด อย่าลืมเขาบอกไปแล้วก็บอกยางหนีเลย นั่นแล้วเปล่าค่ะ เดือดลำเปล่าผู้บ่าวได้มาเจอ น้องยังละเมอไม่มีเงาหาย ลองลอยแล้วหัวใจน้องข้างกระเด็นใส่ดาวสาดเส้นตะเวนสวยงามเด่นใจดวงร้อนเดือดสวงลงเมืองดังน้ำไปทำให้ฉันดวงแดงไปกันไปในแง่สมัยมาเดินควงอกหักแล้วหัวใจอกหักหักอยู่หน้าตาสาวได้ลวงไม่ห่วงสาวเพื่อนลำบากไม่ห่วงสาวเพื่อนลำบาก อย่าเริ่มเด้อ
สาวเขาน้ำสาวพ่อกับสาวทะเลครับ
แต่พี่จ้าสาวลำบากเพียงบังละหักก็ดีแค่ว่าส่งการมาหอมมาบังก็ไอ้บอกอะไรส่งมาเจอเมื่อเธอเลยอยู่กันก็จะไปแล้วเดี๋ยวหาชายอย่าบอกมาหาลูก ขัดพลังขัดของแม่ได้เจ้าขัดพลังขัดของแม่ได้เจ้าขัดของละขัดของแม่ได้เด้อใจไอ้บอกเธอเลยนุ่มเนื้อหรือว่าเบิกเลยน้องก็ไม่เคยใส่ตาแสดงเอาอีกนั่งเดียวนั่นก็คือไอ้ปักเดือสมัยเมื่อน้องคอยคนเลยแต่สาวอยากฟังเสียสูชื่อว่าคนของคนหอย ว่าคนของ
หมอมือกีตาร์ไหม
สุดยอด
แอลได้ไหนบ้างวะ
โอ้ยหรอ เดี๋ยว รอบสองครั้งนี้แล้วรอบสองอ่ะ
ข้างเล็กใส่เอาข้างเลย
แม่พี่ตาเลยพี่ระวังพี่วังหัวมาบังก็ไอ้ออกมาเลยสักหัวสดห่างเดินกดความเก่าความรักชายก็ยังโทรหาบ่มีวังเป็นพักเธอเส้นละวันใจจะต้องต้องกับแม่ขอสาวให้เราเขาปัดมาใจก็ลาคนพี่ไปใส่ใจก็ลาคนพี่ไปใส่ลาจะนั่งไอ้เล่นกันอยู่ลำป่าอยู่ลำป่า
ฮะ
พี่น้องทำเมื่อใจดนตรีได้รอบที่สอง หักคอละหักของแม่ได้โจ้หักคอละหักของแม่ได้โจ้หักคอละหักของแม่โจ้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  หักคอละหักของแม่ได้โจ้หักคอละหักของแม่ได้โจ้ใจไอ้บ่เฉลย ได้เดี๋ยวหมดเลยดอกไม่เคยใส่ตาก็เล่นหักเดียวได้กอกไอ้เป๊กเป๊กเป๊กเพื่อน้องหัว แต่เช้าจากบัตรเยซูได้ว่าบนของเขาบอกมีเรือว่าบนของเขาบอกมีเรือและพี่ระวังพี่บอกหัวและพี่ระวังพี่บอกหัวก็ต้องว่าใครว่าตายตายมึงกีตาหัวขึ้น อาจจะยังหัวหาบอกพี่ว่าเป็นอาจจะเส้นละวันใจจะต้องต้องกับแม่ขอจะไม่รู้เขาปัดตาใจอลาคนดีไปใส่ใจอลาคนดีไปใส่ดาตะนั่งไอ้เด็กกันอยู่ลำป่าอยู่ลำป่า
ก็ น้ำไม่รู้
อย่าหาเห็ดอีกแล้วแบบนี้อย่าหาเห็ดอีกแล้วหอบขืนที่หลีเลยเนี่ย
โอ้
เชิญเชิญ
โอ้ตายตายตายกูตายตัวเนี่ย
เดี๋ยวจอดก่อนจอดก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว